พามาเก็บบลูเบอร์รี่อีหละได้จ้า มื้อนี้มาป่าใหม่ เฮาย่างเบิ่งซะก่อน ก็โอเคอยู่ค่ะสำหรับปีนี้ที่ถือว่ามีดกกะ ถือว่าใช้ได้ เฮาก็มาหาจนมันได้พุ่นละ ผลไม้ทำเงินของเรา มองมันสูงก็ได้อยู่ มีถึงกับว่าดกดังอลังการแต่ว่าพอได้พอได้ ลูกไม่ใหญ่แต่ ความดกได้อยู่ พอได้ตัก ประมาณนี้ละ เออนี่ถือว่า โอเคใช้ได้ ยังไม่ทันได้คนแตะต้อง ลูกน้อยๆแต่ว่าลูกแข็งอยู่นี่ทำความสะอาดง่าย เอายางเบิ่งสะก่อนเฮานะ เฮาไม่ฟ้าว ไม่รีบไม่ร้อน หย่อมนั้นเป็นไงเดี๋ยวดูซิ คันงำลายกะ หน่วยมันกะละ มิมิจับกะดอ หน่วยไม่ใหญ่ แต่ว่าพ่อได้ตัก เออ ต้นนี้ก็ดกอยู่นี่ ถือว่าได้ตักอยู่พอได้ตัก พอตักได้พอตักได้ แต่มันน้อยหลายกันนานได้เนาะ แต่มันหลายๆเขาก็ตักได้ไว เอายางเลาะเบิ่งซะก่อน สิเมืองในป้านี่หวานบ่ หวานหวาน ใช้ได้ ตักผลไม้จ้าบลูเบอร์รี่ป่า แถวนี้ดกดกจ้ะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่ง ดกดก มันอยู่ข้างหลัง โอ๊ยตาย ขออภัยเตะกล้อง นี่ มันละอยู่เตอใบจนจนต้นกอง ดกดกดก เบิ่งอย่างนี้มีแต่ใบอะจ้ะ แต่มันอยู่เตอใบ จับปีนขึ้นมา ถือว่าดกละแถวนี้ นี่ ขั้วเหนียวในใบจะร่วงติดมา แล้วทำไมเจ๊ต้องมาอยู่แดดเนี่ย มนอยู่ในร่มแล้วมนฉลาด ย้ายไหมเล็กเหมือนกัน เล็ก เล็กแล้วก็ย้ายเพราะเลือกได้ไง
เล็กเลยค่ะเล็กเลย
เราสวยเลือกได้ เล็กแต่ดกเราก็ไม่ว่านะเล็กแล้ว ไอ้ยากกับแบบว่าเหนียวก็ไม่ไหวขี้เกียจ
เนี่ยเหนียวทั้งเล็กทั้งเหนียวเลยเนี่ย
อืมเหมือนกันเนี่ย เลือกเหลือเกินนะ
เลือกไม่ได้ไม่ได้ต้องเลือกนิดนึง
เลือกเหลือเกิน
สวยสวยสวย
สวยเลือกได้ไป ผ่านไปสักระยะ เอาก็ได้ประมาณนี้แล้วจ้ะคนละเครื่องถังละ
ลองเก็บก่อน
อืม เก็บชิมสิมันเปรี้ยวป่ะป่านี้
เปรี้ยวอยู่ อืมแต่บางลูกก็หวานอยู่บางลูกก็ยังเปรี้ยวหวานอยู่
อืม
ยังไม่สุกสนิทอ่ะ
อืมอืม แต่ว่าใช้ได้แล้วขอให้มันสีดำมีคนซื้อแน่นอน เออดกอยู่แถวนี้ไม่น่ามนไม่ไปไหนเลย <laughs> ถึงอยู่แต่แถวนี้ อุ
วนมันอยู่นี่แหละ
้ยเป็นพี่เดินไปสามโคกแล้วอ่ะ
จะได้มันนี่ต้องตักให้หมดทั้งเม็ด
อืม นี่จ้ะซูม ดกอยู่ด้วยจ้ะ ซูม นี่โอ้ย ผลไม้เงินแสน ตักเอดินเอโถไปกันยังได้ เมื่อวานนี้ก็ขายได้ร้อยกว่ายูโร คนละสองถัง ถังละห้าสิบถังนี้มีเต็มก็ได้เลยลดเท่าเขาสิบยูโร คนก็สวยหุ่นก็ดีตักได้เยอะนะเนี่ย ลูกสวยเนี่ยลูกแข็งไม่เปียกหรอกของพี่ยังเปียกอยู่เลย
หนูพยายามไม่ให้มันเปียกนะเจ๊หนูค่อยๆอย่างนี้เอาเนี่ย
อืมแต่ทำความสะอาดง่ายนะ
ใช่ โอ้ยตัวเหลือบใช่ไหมเจ๊
ตัวอะไรไม่รู้ไอเหมือนแมงวันหรือเปล่า
ใช่แล้วมันกัดเจ็บ
ถ้าเหมือนแมงตัวใหญ่ๆนะอันนั้นคือแมงตัวฟาดมาเขาบอกเรียกว่าแมงแมลงกัดม้ามันชอบกัดม้า
เจ็บเนี่ย
แล้วแล้วแดงอยู่หลายวันเลยนะถ้ามันกัดนะ กัดเจ็บ มนก้มอย่างนี้ก็ปวดหลังแย่สิก็ยืนบ้างอะไรบ้าง
บางทีหนูก็นั่งนะ
เออนั่งบ้างเอาเข่าลงมั่งเอาขาลงมั่งแบบ ต้องเปลี่ยน step สไตล์ไม่งั้นก็โอ้โหนักกว่าดำหน้าอี
อย่างนี้ใช่ไหม นี่ไง
อืมแต่ดีแต่มันอยู่ในร่มนะ
หนูถึงปวดหลัง
เออต้องอย่างนั้นแหละต้องเปลี่ยนสไตล์บ้าง
อ๋อใช่ไหมคะ ต้องนั่งพับเพียบไหมคะ
ก็ได้นะได้นะ แต่จริงๆนะมนควรจะ ใส่เสื้อที่มันยาวๆแล้วเอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงนะ
ไม่ได้ร้อนหนูหนูหายใจไม่ออก
ไม่ได้เดี๋ยวกลัวเห็บกัดมน
หนูหายใจไม่ออก
พี่นะต้องข้างในตัวหนึ่งแบบว่า กลัวเห็บเข้าข้างใน
โอ้ย นี่ชั้นเดียวหนูยังจะแย่นะสองชั้นหนูหายใจไม่ออกเจ้
โอ้ยตายแล้วไขมันก็ไม่ได้เยอะอะไร
ร้อน เนี่ยเอาให้หมดหนูเสียดาย
เอาเลยเอาเลยมันพอเอาได้อยู่เอา อืม ลูกเขียวจริงๆเปลี่ยนถังกันไหม เออลูกแข็งจริงๆเปลี่ยนถังกันไหม
ไม่เปลี่ยนใจไม่เอาดีกว่าทีแรกก็จะเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนละ
<laughs> เออแถวนี้ลูกแข็งมันตักง่ายง่าย
อันนี้ต้นมันหลายปีแล้วดูลักษณะเนาะเจ๊เนาะ
อืมมันมันอยู่กับที่นะมันมัน
ตรงนั้นนะเหนียวเหนียวเพราะว่าใบเยอะด้วย
เหนียวคืออะไรอ่ะ
ใบเยอะ
ใบมันติดใช่ไหม
ใช่เวลาดึงเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้มันจะไม่ยอมให้เราไปทำอย่างนี้ไง
อ๋อ มันจะมันจะมันจะ มันจะติดต้นมัน ดึงยากใช่ป่ะ
ใช่ใช่
มันอาจจะยังไม่สุกเต็มที่หรือเปล่า
ใช่ อุ้ยร่วงเนี่ยร่วงเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ร่วงก็ไม่ต้องไปเก็บมันแล้วโอ้ยมันก็ร่วงไปทิ้งมั่งแหละ
เสียดาย เสียดายมัน
เออ นี่แหละ นี่แหละจ้าผลไม้เงินแสนฟินแลนด์
โอ้ถ้าจริงๆ
แต่ฮักโฮมอะไรกับเมยตักบ้างอะไรบ้างให้ได้วันละสองถังกะหลูแล้วจะมื้อละร้อยยูโรได้สองถังก็ดี กะตีเป็นเงินไทยกะ
สามพันกว่า
ลุยยูโรหนึ่งกับประมาณสามสิบเจ็ดเนาะ
อืมสามพันเจ็ดร้อยนะ
คันเป็นตีเป็นเงินไทย ร้อยยูโรกับประมาณสามพันเจ็ดก็ถือว่าเกือบถังละสองพันเนี่ยมันก็พ่อตักเอาเด้อล่ะ
เนาะ
อืมไปทำความสะอาดแล้วก็พ่อตักอ่ะโอ้ย ขันขยันขยันมามื้อละสามละสี่ก็ได้ขันมองมันหลายนะ แต่ก็ต้องไปทำความสะอาดอีแน่หวาทำความสะอาดอีใส่เวลากว่า ตักอี ต้องไปร้อนเอาเบอร์มันออกแต่ไม่ได้ล้างนะคะทำความสะอาดคือ ไปร้อนเอาเบอร์มันออกเก็บลูกสีเขียวอ้อเก็บเศษขี้เหนียวอ้อแค่นั้นเอง ตักไปได้สักพักแล้วจ้ะ ได้สองถังแล้วเครื่องมือแล้วมดมือแล้ว เบิ่งการตัก ดกดกป่านนี่ แต่ว่ามดแรงแล้วอ่อนล้าแล้ว กิ่งไม้กระติดมานำ แล้วก็ต้องไปเลือกขยะออก มีแมนง่ายจ้ะ บางแน่จ้าลายนะ เมื่อแห้งแล้วมือนี้ ถ่ายเบิ่งซะก่อน จีมจีมจีมอยู่ ดกทุกย่อมยาป้านี่ ลูกไม่ใหญ่ไปเลยแต่ว่ามันดก ลูกเล็กๆแต่ว่า โอ้ดกดกดก ฝนตกใส่สักหน่อยจะลูกโตกว่านี้นะเนี่ย ดำเป็นพืชไป อย่าเหยียบนะลงมาเดินดีๆ <laughs> กลัวเหยียบมุติกาซึ่งเป็นไปไม่ได้ถ้าไม่เหยียบเธอดูดิ ฉันยังไม่ได้แตะต้องเลยเธอดูดินี่นี่ไปเหยียบเหยียบเหยียบเดินไปทางนั้น เดินระวังระวัง <laughs> ดูดูดูอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
เจ๊สามถังแล้วบอก
พูดไปถึงหรอกแต่สองถังกว่าไปไกลกลับแล้วพอแล้ววันนี้ เดี๋ยวค่อยไปโชว์ผลงาน ไม่น่าจะหลายนะ แต่ว่าได้เวลากลับแล้วมื้อนี้นะ แต่ว่าทั้งหลายทั้งใหญ่ มึงเนี่ย เก็บไม่ทันเมื่อเดี๋ยวมาเอามือหน้า โอ้ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ต้องมาเอาอีกป้านี้ยังหลายอยู่ เยอะมาก แค่นี้แหละจ้ะมือนี้เก็บไปชิ่วไป สองถังกว่าได้อยู่แล้วแหละ